คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมในหัวข้อที่ว่า โจรที่ขโมยของคุณไป ทำอาชีพอะไร ไพ่ใบนี้หมายถึงคนที่ งานที่เกี่ยวกับการพนัน ขายเหล้าขายเบียร์ทำงานในคลับในบาร์ ทำงานในบ่อน ขายหวยใต้ดิน งานที่เกี่ยวกับบ่อน เป็นคนที่ทำงานผิดกฎหมายค่ะ ทำงานในคลับในบาร์ทำงานในบ่อน ขายหวย ขายลอตเตอรี่ ขายเหล้าขายเบียร์ ทำงานในคลับในบาร์ เป็นหัวหน้างาน บุคคลผู้นี้เป็นคนชอบกินเหล้า เนี่ยเป็นพวก งานที่เกี่ยวกับบ่อนการพนัน งานในคลับในบาร์ ทำงานคลับทำงานบาร์ ส่วนใบเนี้ยเป็นพวกขายของเก่า พวก ขายพระ ขายของเก่า งานที่ เอ่อเกี่ยวข้องกับพวก ของขลัง วัตถุโบราณ ขายของเก่า ขายวัตถุโบราณ ขายพระเก่า อันนี้เป็นพวก ขายพวกอุปกรณ์ไฟฟ้า ช่างไฟ ขายแว่นตา ขายอุปกรณ์ไฟฟ้า งานที่เกี่ยวข้องกับพวก อ่าไฟฟ้า งานที่เกี่ยวกับไฟฟ้า ระวัง ระวัง ให้อดใจไว้สักนิด ระวังศัตรูคู่แข่งขัน ช่วงเนี้ยชีวิตของคุณเนี่ย จะมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลง ไปในทิศทางที่ไม่ดี อย่าตั้งความหวังให้สูงมาก อาจผิดหวังได้ อย่าเครียด จะเกิดอาการเจ็บไข้ได้ป่วย เงินที่ได้มาก็อาจจะไม่คุ้ม ช่วงนี้ดวงของคุณไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ไม่ดี อย่าเครียดจะป่วย ความรักก็ไม่แน่ไม่นอนชีวิตพลิกผัน ช่วงนี้ชีวิตของคุณมีความสับสน แต่หลังจากนี้สุขภาพจะดีขึ้น ให้ระวังอาหารเป็นพิษ ปวดท้อง คุณเป็นโรคสายตาสั้น คนที่ คิดร้ายคุณเนี่ย จะถูกกรรมตามสนอง จะถูกกฎแห่งกรรมตามแก้แค้น เขาจะมีคดีความค่ะ คนที่ทำให้คุณเดือดร้อน คนที่คิดร้ายคุณเนี่ย กำลังจะโดนตำรวจจับ บุคคลผู้นี้เนี่ย จะมีคดีความ เจอคนสาปแช่ง มีคนสาปแช่ง มีคนต้องการแก้แค้น กลุ่มคนที่ ทำร้ายทำลายคุณเนี่ย มีคนที่ต้องการจะ แก้แค้นเขา ทุกวันนี้เขาก็ไม่มีความสุข คนที่ทำร้ายทำลาย ทำให้คุณเดือดร้อนณเวลานี้ตอนนี้ เขาก็โดนคนทำลาย เนี่ย คนที่คิดร้ายทำลายคุณ บุคคลผู้นี้เนี่ยเห็นไหม เนี่ย ขึ้นอีกแล้วว่า เนี่ยขึ้นเหมือนใบเนี้ย คนที่ คนที่ขโมยของของของคุณไป คนที่ขโมยของของคุณไป บุคคลผู้นี้ เป็น ขี้เมา คนที่ขโมยของของคุณไปเนี่ย เป็น แอลกอฮอลิซึม เป็นขี้เมา คนที่ขโมยของของคุณไปเนี่ยมันป่วยเป็นโรคแอลกอฮอลิซึม มันเป็นขี้เมา มันกินเหล้าทุกวัน คนที่มันขโมยของของคุณไปเนี่ยมันกินเหล้าทุกวันเลย เป็นคนที่กินเหล้ากินเบียร์ทุกวัน เป็นขี้เมา บุคคลผู้นี้กินเหล้ากินเบียร์ทุกวันเลยเป็นขี้เมา เป็นคนอันตราย และบุคคลผู้นี้ อาจจะทำงานเกี่ยวกับ ขับรถเช่น เป็นคนขับแท็กซี่ เป็นคนขับวินมอเตอร์ไซค์ เป็นคนขับรถส่งอาหาร เป็นคนขับรถสามล้อ เป็นคนขับรถทัวร์ มีอาชีพเกี่ยวกับการขับรถ อาจจะเป็นพวกไอเนี่ยขับแท็กซี่ ขับวินมอเตอร์ไซค์ ขับสามล้อ ขับโบ๊ทได้ น่าจะเป็นคนต่างชาติหรือเป็นคนที่ขโมยของของคุณไป บุคคลผู้นี้เป็นคนต่างชาติค่ะ อาจจะเป็นพม่า ลาว เขมร คุณมีเสื้อผ้าสวยๆใส่เยอะแยะเลยเนี่ย คุณมีเสื้อผ้า คุณมีเสื้อผ้าสวยๆใส่เยอะ คุณเป็นคนแต่งตัวดี คุณมีเสื้อผ้าสวยๆใส่ คุณเป็นคนแต่งตัวดีอ่ะ คุณมีเสื้อผ้าแพงๆใส่ มันก็เลยหมั่นไส้อิจฉา บุคคลผู้นี้กำลังจะตกงาน บ้านอยู่ติดแม่น้ำ บ้านอยู่ติดทะเล บ้านอยู่ติดแม่น้ำ บุคคลผู้นี้มีบ้านอยู่ติดทะเล มีบ้านอยู่ติดแม่น้ำ เขาเห็นว่าคุณน่ะ เป็นคนรวย เป็นคน เป็นคนรวย เป็นคนมีชื่อเสียง เขาคิดว่าคุณน่ะมีทรัพย์สมบัติมาก คิดไปเองว่าคุณมีทรัพย์สมบัติ มีทอง คุณต้องระมัดระวัง จะมีคนมายืมตังค์ มีคนอยากจะมายืมเงินคุณโจรผู้นี้ชอบเนี่ยยังแอบดูอยู่ มีโจรแอบดูอยู่ ยังแอบแอบยังแอบแอบดูอยู่ มีแผนการร้ายกำลังวางแผน บุคคลผู้นี้วางแผนร่วมกับ เนี่ยมีอยู่สองคนน่ะ คนแก่ คนหนุ่มกับคนแก่วางแผนร่วมกัน โอ้โห ชัดเลย จัตติ ให้คุณรู้ไว้เลยว่าไพ่ขึ้นซ้ำสองรอบแปลว่า คำทำนายนี้จะเป็นจริงภายในระยะเวลา หนึ่งเดือน ได้ไพ่จัตติก็คือคดีความซ้ำสองรอบ โจรกลุ่มเนี้ยที่ลักขโมยของของคุณไป หลังจากนี้ภายในสามสิบวัน เขาจะถูกตำรวจจับกุมมีคดีความแน่นอน โจรที่ลักขโมยของของคุณไป หลังจากนี้ภายในสามสิบวัน เขาจะถูกตำรวจจับแน่นอน ในขณะที่ว่าคุณเนี่ย อาหารดีดนตรีไพเราะ คุณมีความเป็นอยู่ที่สุขสบาย อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ คุณเป็นคนที่มีความเป็นอยู่ที่สุขสบาย โจรที่ ลักขโมยของของคุณไปเนี่ย จะถูกตำรวจจับ โอ้ชัดเลยเห็นไหมเนี่ย ชัดเลย เนี่ยโดนจับเนี่ย มีคนจ้องเขาอยู่ โจรที่ลักขโมยของของคุณไป หลังจากนี้ภายในสามสิบวัน จะถูกตำรวจจับกุมทั้งขบวนการ ตำรวจที่จับเนี่ยเป็นตำรวจที่มีชื่อเสียงด้วยนะ เป็นตำรวจเก่ง มีคนต้องการจะล้างแค้น เนี่ยราชา ราชินี สิบดาบเนี่ย เดสมอลเล่แน่นอน มีคน ที่ ร่ำรวย มีคนที่ ร่ำรวย และมีอำนาจบารมี ต้องการจะแก้แค้น โจรกลุ่มนี้จะถูกตำรวจจับกุม ภายในสามสิบวัน ด้วยบารมีของพญานาคราช เนี่ยไพ่โจรขึ้นแล้วเนี่ยโจร ด้วยบารมีของ พ่อปู่นาคราชเนี่ย โจรกลุ่มนี้จะถูกจับ ทั้งแปดคน บางคนก็ หนีไม่ทัน เขาจะถูกเนี่ย ถูกจับ หนีไม่ทันถูกจับ ความมั่งคั่งร่ำรวยจะมาเยือนคุณ คุณจะได้เดินทางไกล ไปเที่ยว คุณจะได้ไปเที่ยวชมธรรมชาติ ภูเขา แสงแดด จะได้ไปเที่ยวชมธรรมชาติ ท่านจะได้รับข่าวดี คนที่ลักขโมยของของคุณไป จะถูกตำรวจตามจับมาได้ยกแก๊ง เพราะว่าโจรกลุ่มเนี้ย เนี่ย เนี่ย โจร โจรกลุ่มเนี้ย มีหมายจับ เนี่ย เนี่ยเป็นไพ่โจรเนี่ย โจรกลุ่มเนี้ยมีหมายจับ และกำลังจะชดใช้กรรม โจรกลุ่มเนี้ยนะ อ่า มีหมายจับอยู่แล้ว แล้วก็หลังจากนี้ภายใน สามสิบ วัน จะถูกตำรวจจับติดคุกหมดค่ะ โดยมีผู้หญิงที่ร่ำรวยคนหนึ่ง มีผู้หญิงที่ร่ำรวยคนหนึ่ง แจ้งตำรวจ ท่านจะได้รับข่าวดีโจรกลุ่มนี้เนี่ย เป็นพวกที่มีบ้านอยู่ใกล้แม่น้ำ อยู่ใกล้ทะเลนะ แล้วก็ เนี่ย ก่อคดีมาหลายรอบแล้วอะ เอาเงินไป เนี่ย เอาเงินไปเที่ยว ก่อคดี เอาเงินไปเที่ยว บารมีพญานาคเนี่ย จะช่วยให้ ตำรวจจับพวกนี้ได้หมดเลย เนี่ย โดนจับแน่นอน เนี่ย คุณจะได้รับข่าวดีค่ะ เนี่ย โดน โดนแน่นอน จะมีคนเอาข่าวดีมาเล่าให้คุณฟัง โจรกลุ่มนี้มีบ้านอยู่ติดทะเลอยู่ติดแม่น้ำแน่นอน โจรกลุ่มนี้ ที่ก่อเหตุ กับคุณเนี่ย มันทำมา มันทำบ่อยอ่ะ มีคดีติดตัวหมดเลยอ่ะ พวกเนี้ย เนี่ย อาจจะเป็นพวกขายอาหารทะเล มีบ้านอยู่ติดทะเล มีบ้านอยู่ติดทะเล มีบ้านอยู่ติดเขื่อน มีบ้านอยู่ติดแม่น้ำ อาจจะเป็นพวกขายพวกปลาพวกของทะเลอะไรสักอย่างอ่ะ ชีวิตของเขากำลังจะถึงจุดจบ เนี่ย เขาจะถูกจับเนี่ย เนี่ยถูกจับแน่นอนเนี่ย เหมือนนายเงือกถูกจับ ถูกจับแน่นอน โอ้โห เนี่ย หลังจากนี้ภายใน สามสิบ วัน โจรกลุ่มเนี้ย จะถูกตำรวจทั้งทีมเลยจับ เพราะว่า โจรกลุ่มเนี้ยได้ก่อเหตุ ขโมยทรัพย์สินเงินทอง ของพวกเศรษฐี มาเนี่ย เป็นสิบหลังแล้วอะ มีคนตามสืบอะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ท่านโชคดีค่ะ